สวัสดีครับ ผมเด็กชายพัชรธานีป.3/5 เลขที่ 9 ครับ ต่อไปผมจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ครับ เรื่องถุงมหัศจรรย์ครับ ต่อไปขอเชิญชมการทดลองครับ